หน่วยการเรียนรู้ ยุง เรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีวันพุธค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูเล็กนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เราไปพบกับกิจกรรมแรกกันก่อนคือ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะพาเด็กๆไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวจังหวะตามเสียงเคาะจังหวะช้าปานกลางเร็วนะคะ โดยเด็กๆจะดูคุณครูน้อยนะคะ และปฏิบัติตาม พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เพลงยุงเยอะ คุณครูจะให้เด็กๆทำท่าประกอบเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ถ้ายุงกัดมือ ถ้ายุงกัดมือ ถ้ายุงกัดมือเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีสะบัดมือไล่ยุง ถ้ายุงกัดแขน ถ้ายุงกัดแขน ถ้ายุงกัดแขนเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีเขย่าแขนไล่ยุง ถ้ายุงกัดขา ถ้ายุงกัดขา ถ้ายุงกัดขาเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีเขย่าขาไล่ยุง ถ้ายุงกัดคอ ถ้ายุงกัดคอ ถ้ายุงกัดคอเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีหมุนคอไล่ยุง ถ้ายุงกัดหัว ถ้ายุงกัดหัว ถ้ายุงกัดหัวเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมา วี ต้องใช้วิธีส่ายหัวไล่ยุง ถ้ายุงกัดก้น ถ้ายุงกัดก้น ถ้ายุงกัดก้นเราอย่าไปตี ถ้ายุงมันกัดและมาราวี ต้องใช้วิธีส่ายก้นไล่ยุง
เก่งมากค่ะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ วันนี้คุณครูมีนิทาน สิงโต กับยุงขี้โม้มาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูนิทานกันเลย
นิทานเรื่องสิงโตกับยุงขี้โม้ กาลครั้งหนึ่งเจ้าสิงโตนอนอยู่ในป่าอย่างสงบเงียบ ทันใดนั้นก็มียุงหนึ่งตัวที่คอยมาบินวนเวียนอยู่ตรงศีรษะของสิงโต ยุงตัวนี้คิดว่าอย่างไรก็ต้องเจาะเลือดของสิงโตตัวนี้ให้ได้ ทันใดนั้นสิงโตจึงลุกขึ้น และตวาดใส่ยุงนั้นเสียงดังกำลังคำรามใส่ จึงพร้อมที่จะกระโจนใส่ยุงตัวนี้เพื่อจะวิ่งไล่ว่ายุงมากัดตัวเอง ทันใดนั้นยุงกับสิงโตก็วิ่งไล่กันไป สักระยะหนึ่งยุงตัวนั้นบินขึ้นบนท้องฟ้าพาเพื่อนมารุมกัดหน้าสิงโต ทำให้สิงโตทนไม่ไหว วิ่งลงไปในน้ำ ทันใดนั้นเองยุงตัวนั้นก็วิ่งขึ้นไปบนฟ้าและก็ได้บินถอยไปถอยไปจนไปเจอใยแมงมุมทันใดนั้นเอง ยุงตัวนั้นก็ไปโดนใยแมงมุมและก็บินหนีไปไหนไม่ได้เลย
จากที่เด็กๆได้ชมนิทานกันแล้ว คุณครูอยากทราบว่า ในนิทานเรื่องนี้มีใครเป็นตัวละครบ้างคะ เก่งมากค่ะ ในนิทานเรื่องนี้จะมีสิงโต ยุง และแมงมุมนะคะ เอ๊ะแต่ทำไมสิงโตรู้สึกหงุดหงิดมาก แสดงว่ายุงไปทำอะไรสิงโตคะ เก่งมากค่ะ ยุงรวมพวกกับเพื่อนๆไปจัดการเจ้าสิงโตไปรุมกัดเจ้าสิงโตนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้น เริ่มกันเลยค่ะ สิงโต ยุง แมงมุม นอน จากที่เด็กๆชมนิทานเมื่อกี้นะคะ คุณครูก็จะพาไปรู้จักแหล่งเพาะพันธุ์ยุงกันนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตามภาชนะที่ยังหงายรองรับน้ำฝนอยู่นะคะฝนตกลงมาก็จะมีน้ำขังในภาชนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝาโอ่งขวดน้ำนะคะหรือแอ่งน้ำต่างๆเอสังเกตไหมคะว่า เหล่าภาชนะเหล่านั้นที่รองรับน้ำจะมียุงลายนะคะลงไปไข่ในตรงนั้นซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้มากจะสังเกตเห็นที่บ้านได้ว่าผู้ปกครองเด็กๆอาจจะคว่ำภาชนะเหล่านั้นนะคะเพื่อเป็นการกำจัดยุงลายเหล่านั้นไม่ให้มากัดเด็กๆค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลย หนึ่ง ดินสอ สอง ยางลบ สาม สีเทียน และสี่ ใบงานคุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพยุงตามจินตนาการนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสี ให้สวยงามพอเด็กๆระบายสีเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอมาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ